โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบ
ขอให้หลานของจริงว่ะ
สาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
แว่นอยู่ไหนอะคนดูแว่นนะแว่น แล้วมันขึ้นรูปยังไงอะรูปอะไรอะเดี๋ยวอยากรู้เหี้ยขึ้นรูปใน stream จะบ้าดูรูปกูสิ สวยเซ็กซี่ มันขึ้นรูปใน stream อ๋อ นี่ไงแว่น เอาทำไมไม่มีแว่นหมายเลข5อ๋อ อันนี้นี่นะ ผิดเลข อันนี้ปะ เราแว่นมาถูกปะคนดู น้ำมันมันหมดเนี่ย ไอเอ๋อต้องอยู่แลนนี้ดิ เนี่ยไอเอ๋อ ใช่ปะวะเหี้ยกูยิงผิดคนชิบหายเลยเดี๋ยว ใช่ปะ ไม่กล้ายิงว่ะ
พี่คะรถหนูน้ำมันหมดอะมีน้ำมันเติมให้หน่อยได้ไหมคะ พี่ เติมน้ำมันรถให้หน่อยได้ไหมคะ พี่คะ พี่ได้ยินไหมอะ พี่คะ พี่คะเติมน้ำมันให้หน่อยได้ไหมคะ
ว่าไงนะครับ
น้ำมันรถหนูหมดค่ะ เติมน้ำมันให้หน่อยค่ะนี่ค่ะ
น้ำมันรถหมดไอ้หลอดซื้อดี
ฮะ
ไอ้หลอดซื้อดิ
พี่หลอด ไม่อยู่เหรอ
อืม ว่าไง
น้ำมันหมดค่ะเติมน้ำมันให้หน่อย ทำไมพี่เหมียวทำไมพี่หลอดทำเหมือนปกติอะน้องเดวไม่เด้าใจเดวอุตส่าห์บินเด้ามา
เออจริงนะจริงนะจริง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 เดียว
เดวอุตส่าห์บินเด้ามาหาเขา
เอ้า
เออจริงจริง
ทำเป็นเรื่องปกติไปได้อะ
น้องเกลมาทำอะไรเนี่ย
ไม่แต่วันเนี้ยไอ้หลอดมันงอมมากเลยก่อนหน้าเนี้ย
สวัสดีค่ะพี่เทเลอร์
วันนี้ไอ้หลอดมัน
สวัสดีครับ
พี่หลอด
นี่ใคร
งอมนะ
มานี่เร็วพี่หลอด
อะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับชื่อเบคครับ
พี่เบคดีค่ะ
อื้อหือ
ครับน้องชายพี่หลอดเอง
อ๋อสวัสดีค่ะ
<laughs>
ครับผม
โสดไหมคะ โสดไหมคะ
พี่หลอดมานี่ดีกว่าพี่หลอดพี่หลอด
หนูถามเนี่
ไอ้หลอดไปไหนวะ
ย
พี่รอน้องมาหาเนี่ย
มันทำตัวเอ๋ออีกแล้ว
ฟังฟังฟัง
โอ้ฉลาดนี่หว่า
พี่หลอดไปไหนครับ
ฮะเฮ้ยมี acting ด้วยเหรอ
พี่หลอดมันทำเอ๋ออีกแล้วนะ
จริงดูดูดูมันจะขับรถลงน้ำดูดูดู
ไปละพอดีว่าเมื่อกี้ไปเจอใครมาไม่รู้อ่ะ
เอ้ยไอ้หลอดน้องบอกน้องจะไปแล้วนะถ้ามึงไม่มา
แล้วเขาก็บอกว่าถ้าไม่มีเพื่อนก็มาคุยกับเขาได้
โอ้มาเร็วเลยมาเร็วเลย
อืม
มาเร็วเลย
มาอย่างเร็วเลยนะ
เลขอะไรเนี่ย
มีไม้กวาดได้เหรอ
เลข 666 6 3 ตัว
ว้าว ไม่ใช่แม่มดแต่เราก็ขี่ไม้กวาดได้ มันคือรถปะเนี่ยมันคืออะไรอ่ะมันเอาไว้ทำอะไรอ่ะ เนี่ยลงไงวะเนี่ย พี่อันนี้เท่าไหร่อ่ะ อันนี้เขามาจากไหนอ่ะ
อันนี้มาจาก รถ รถอะไรนะเบค
ไม่รู้พี่หลอดนี้คันเนี้ย
แลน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 น็อต
น่าจะรถ ยอดปะสะสม
พี่หลอดไปไหนครับพี่หลอด
พี่รอไปไหนมันนี่ดิ
พี่หลอดมันเป็นอะไรฮะ
จริงน้องเกล
ไปแล้วกลับแล้ว
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
โอ้ยแต่วันนี้มันงอมมันเหนื่อยมากนะไอ้หลอดเนี่ย
ถ้าน้องเกลไปคนที่รับจบน่าจะเป็นพวกเลอร์นะ
อ้าวก็ไม่ยอมเนี่ยไม่ยอมอยู่เนี่ยอุตส่าห์มาคือละ
พี่รอน้องจะไปแล้วเสียงผม
มันเป็นอะไรอ่ะ
เขินแหละ
เขิน
อืม
เขินแล้วก็หนีอะนะ
นี่ไงมาแล้ว
แล้วมาได้ไงเออ มาได้ไง
อ้าวแล้วนี่น้องแนวทำไมไม่มาละ
เอาดีปืนบอกสี่
เอาทำไมมันใช้ไม่ได้อะไม้อะ
กด GSO ก่อน
ดีเลดดูคืออะไร
GSO ใน 8 มันเป็นระบบ skin
แล้วก็
กดใช้ blue skin ให้หมดเลย
ใช้ทำไมอ่ะ
เบคไปรออีกแล้วได้ป่ะ
ฮะ
ใช้แล้วแล้วไงต่อ
เบค
ขอเนี่ย
ใช้แล้ว
ก็กดใช้ แล้วก็กด F2
F2 แล้วก็
แล้วก็ไปที่ skin อาวุธ
ไปกินไหนอ่ะ
skin ไม้เราไง เราก็เลื่อนไปเลื่อนข้างบนอ่ะใช้เมาส์เลื่อนข้างบนอ่ะ ใช้เมาส์ดึงข้างบนเอา ก็ skin ไม้
มันไม่เห็นมี skin เลย
ไหนเราเอา skin ไหนมา กดใช้บูปินยัง
ผมใช้แล้ว มาละ skin 1 อัน 2 อัน 3 อัน ทำไมไม่มีมีด มีดไม่มี skin หรอ
มีดเราไม่มี skin หรือเปล่าตอนนั้นอะ
น้องเดวมีอยู่แล้ว น้องเดวมีช้อนส้อม โอ้มันไม่มีว่ะ
เขามาหวานกันถึงนี่เลย
พี่หลอดทำไมมันไม่มี อ๋อนี่ไงมันขึ้นรูปอย่างนี้ใครจะไปรู้อ่ะ อุ้ยน้องเดวมี dagger
ไม่ใช่ทางเลยวะแม่ง ยืนย่างก็นาน
พี่หลอดน้องเดวมี dagger ได้ไงอ่ะ
ก็เรามี dagger อยู่แล้วหรือเปล่า
ไม่มี มี M9
อ่ะเรามี dagger ได้ไง
ไม่รู้
เห็นเขาบอกเออเออน่าจะไอ้นี่เปล่า น่าจะเออหรือเปล่า แต่ลองควักไม้
คว้าไม่ได้ด้วยเป็นไรอ่ะ ใช้ได้แต่มือน่ะ
เนี่ย โอ้ย มี skin นี้ได้วยเหรอ
ทำไมอ่ะ
มีได้ไงอ่ะ
เอ้าทำไมจะมีไม่ได้
มันคือ skin อะไรอ่ะ อะไร skin อะไรอ่ะเราทันด้วยเหรอ skin อ่ะ
พี่ หลอด พี่หลอด
หืม
ไอแรกไอติมคืออะไรอ่ะ
มันเหมือนไอ้นี่ไงมันเหมือนแบบแฟชั่นที่นู่นไง
แล้วพี่เคยแลกไหม
อ่ะเราลองกดให้มาดิ ไม่เคยนะ
แม่งรู้ทัน
แล้วไหนมีดเดวอ่ะ
เราลองกด แฟชั่นดิ ขึ้นมาขึ้นมา
พี่หลอดทำไมมีดเดวมันไม่มีรูปอ่ะ
ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน ขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
นี่ไงมาแล้ว